สวัสดีครับ กิติครับผมบน YouTube Channel กิติคนคำนวณ TV นะครับ คลิปนี้นำเสนอ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกในวันพฤหัสบดีนะครับ เนื่องจากว่าวันพฤหัสบดีวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ แรมเก้าค่ำเดือน เดือนห้าปีมะโรงเนาะ เพราะฉะนั้น ก็เลยยก หัวข้อนี้มาคุยกันนะครับ ผลสลากที่ออกในวันพฤหัสบดี สิบสอง ปีย้อนหลังนะครับ ก็อันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวคุยกันใน หัวข้อตารางเลขรางวัลในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้จะมาแบ่งปันสูตรนะครับ ในการ หาเลขวิน หาเลขเด่นนะครับ จากสถิติย้อนหลัง ฟังถึงตรงนี้แล้วก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ากิติไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่นำเสนอ ได้มาจากการจับสังเกตผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังเท่านั้นนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหากชื่นชอบใน การนำเสนอในรูปแบบนี้นะครับผมมา อันนี้เป็นงวดประจำวันที่นะนะครับ เป็นวันพฤหัสบดีทั้งหมดเลยต้องขอโทษ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วนะเป็นวันพฤหัสบดีทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบหก กรกฎาคมกันยายนปีหกสี่นะครับ จนถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดอ้าวออกวันพฤหัสไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะ รอบนี้ของผมก็เข้านะ แต่ไม่ใช่สูตรนี้นะ เข้าศูนย์เก้านี่แหละ มา รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวนะครับ ผมอยากให้สังเกตที่หลักสิบ หลักสิบบนนะครับ หรือหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง วันที่สิบหกกันยายนคือเลขสามนะครับ มันออกเก้าสามห้าเนาะ เลขสามอยู่หลักสิบใช่ไหม สาม ยกเลขสามมานะครับ สี่ ห้า หก เจ็ดนี่ เราก็จะได้เลขวินห้าตัวนะครับ เลขวินห้าตัว เพื่อทำนายผลในงวดถัดไป มาดูวันที่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ผลก็สอง สาม ห้า เข้าสองตัวบนเนี่ยนะ นี่สอง สาม ห้านะครับ แปด สาม สามเด่นบนเด่นล่างนะครับ จากเลขห้าตัว เช่นเดียวกันนะครับ เอ้า รู้วิธีแล้วนะครับใครอยากดูสั้นๆก็ จะได้ดู รู้วิธีแล้วนะครับเราก็จะสรุปให้ฟังเลยว่า วันที่สองเมษายนสองพฤษภาคมปีหกเจ็ดที่จะถึงเนี้ยนะครับ เลขวินห้าตัวจากสูตรนี้ก็คือ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เด้อพี่น้อง ตามนี้ นี่คือเลขคาดการณ์ว่าจะเด่นนะครับจากสูตรนี้หรือจะเป็นเลขวินก็ได้นะเพราะผมนั่งดูแล้วว่า มันมีเข้าชุดสองตัว เยอะมากนะครับจากวิธีการนี้นะหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ้าวเช่นเดียวกันครับ สิบใครอยากดูตอนสรุปว่าตัวไหนจะเด่นนะครับหก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เนี่ยก็ดูจบคลิปแล้วกัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะเพราะสามคือตัวตั้งต้นนะครับนับเพิ่มทีละแต้มสี่ครั้งครั้งละหนึ่งแต้มเนาะ ก็จะเป็นสี่ ห้า หก เจ็ดบวกกับตัวตั้งต้นก็จะเป็นห้าตัว มาดูผลนะครับ สามสิบธันวาปีหกสี่นะ ศูนย์หกแปด สามหกล่างนะครับ เข้าชุดสองตัวล่างนะครับสามหกล่างนะ เป็นไงล่ะหกบนหกล่างด้วย ปีนี้เลขหกอ๋อนี่สามสิบธันวาหกสี่นะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตัวเดียวกันเลย มาดูผลนะครับวันที่สิบเจ็ด กุมภาปีหกห้านะ ห้าเก้าเจ็ด โหเก้าเจ็ดด้วยนะครับ เก้าเจ็ดบนแล้วก็ห้า เจ็ดล่าง สามงวดที่ผ่านมาเนี่ย เลขตัวเดียวเด่นทั้งบนทั้งล่างทั้งสามงวดเลยนะ สาม หกอันนี้เจ็ดแล้วก็เข้าชุดสองตัวทั้ง ทั้งสามงวดด้วยนะครับนะ ถัดมาครับเก้านะครับตั้งต้นด้วยเก้านะหลักสิบ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม มาดูผลครับแปดศูนย์เจ็ด อ่าศูนย์เด่นนะครับ เก้าสอง เข้าชุดสองตัวล่างครับเลขเด่นสามตัวนะครับ ไม่มีแล้วนะตัวเดียวเด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับของงวดนี้นะ เก้าสองนะครับ ถัดมาเลขศูนย์ครับวันที่สิบหกมิถุนายนปีหกห้า เลขศูนย์ทำนาย งวดถัดไปก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมาดูผลวันที่ หนึ่งกันยายนปีหกห้าครับ สาม สาม สองโอ้โห แตกสามตัวด้วยนะ แต่สำหรับผมถ้าผมวินเลขชุดสามตัวผมจะไม่มีเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามนะครับ เอาง่ายๆเอาแค่ชุดสามตัวสองตัวบนนี่ก็โอเคแล้วนะครับสามสอง ข้างล่างแปดสามครับ สามทั้งบนทั้งล่างด้วยแถมข้างบนเด่นสองหลักเลย นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โหจากห้า จากห้าเลขวินนะครับจากห้าการคาดการณ์ เข้าชุดสองตัวทั้งห้างวดเลยนะ หนึ่งกันยาปีหกห้าครับตั้งต้นด้วยเลขสามครับ เพราะฉะนั้นสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่คือเลขวินในงวดวันที่หนึ่งธันวาปีหกห้าครับแปดศูนย์ห้าครับผม มีห้าตัวเดียวแล้วก็ ศูนย์แปด เด่นแค่ห้าตัวเดียวมาแล้วนะ นี่มีงวดนี้งวดเดียวนะครับมีแค่เลขเด่นนะครับไม่เข้าชุดสองตัว งวดนี้ นะ ศูนย์ครับวันที่หนึ่งธันวาปีหกห้านะ ตั้งต้นเลยเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาดูผลวันที่สิบหกกัน กุมภาพันธ์ปีหกหกนะครับสี่หนึ่งเจ็ด โอ้โห สี่หนึ่ง มาสองตัวนะขาดเลขเจ็ดตัวเดียว สี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็แปดศูนย์ น่าเสียดายครับสองงวดแล้วนะ อันนี้เด่นสามตัวเลยนะ ศูนย์หนึ่งสี่ เด่นเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสี่แต่ไม่มีเลขชุดสองตัวเข้าเลยสองงวดติดแล้วนะ หนึ่งครับตั้งต้นด้วยหนึ่งนะ นับเพิ่มสอง สาม สี่ ห้านะครับมาดูผล วันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแปดเจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสามล่างนะครับ เจ็ดสามบนเจ็ดสามล่างเลย นะครับ ไม่เข้าชุดสองตัวงวดที่สามติดต่อกันแล้วนะ เจ็ดครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง มาดูผลในวันที่หนึ่ง มิถุนายนปีหกหกนะครับสองเจ็ดสอง เด่นเจ็ดตัวเดียวนะครับ ศูนย์เก้าล่างนะครับ เด่นสามตัวนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วเข้าชุดสองตัวสตาร์ทแล้วนะวันที่หนึ่งอ่าวันที่สิบหกมิถุนา วันที่หกมีนานะสิบหกมีนาปีหกหก ตั้งต้นด้วยเลขเจ็ดนะครับ อีกรอบหนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะเพราะว่าสองงวดเนี่ย เป็นเลขเจ็ดหมดเลย มาดูผลนะครับเก้าเก้าศูนย์ว้าวเก้าเก้าศูนย์กับหนึ่งสี่ แตกสามตัวนะ <laughs> แต่เป็นเลขเบิ้ลหลักสิบกับหลักร้อยนะครับ ซึ่ง ผมยังไม่มีมีวิธีการในการ ทำสูตรเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามนะสำหรับเลขสามตัว ถ้าจะได้ผมก็ได้จากนี่เก้าศูนย์นี่แหละนะ ถ้าเป็นผมนะ ถัดมาครับ วัน ที่สิบหก พฤศจิกายนปีหกหกนะครับตั้งต้นเลขเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม มาดูผลในวันที่ โอ้โห หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะ ศูนย์หกสาม เกือบไปแล้ว แล้วก็ศูนย์เก้า พี่น้อง ดูนี่ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เออ หวยวันพฤหัสบดี ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ติดต่อกันสามงวดแล้วนะ <laughs> จะมีงวดที่สี่ไหมเนี่ย ไปหาลอตเตอรี่เด้อผู้ใดก็เลย แน่ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับ โอเค เข้าชุดสองตัวนะครับศูนย์เก้า อันนี้ถ้าเป็นเลขแปลงเนาะก็ศูนย์เก้าก็หกกับเก้าก็เลขตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับแปลงเลข ใครชอบแปลงเลขก็ น่าจะได้อยู่ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่คือ เลขวินห้าตัววันที่สองพฤษภาคมปีหกเจ็ดนะ ผมจะนับเอาจำนวนนะครับ ตามตำแหน่งนะ ตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งที่ห้านะ ตำแหน่งไหนเด่นบ่อยสุดเอาตัวนั้นเป็นตัวเด่นนะ ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้คือจำนวนครั้งที่มันเด่นนะครับตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตำแหน่งที่สามครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตำแหน่งที่สี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า ตำแหน่งที่ห้าครับหนึ่งสองสาม ตำแหน่งที่สี่นี่ ในงวดนี้ก็คือเลขเก้านะครับ โอ้โหสอดคล้องกันกับศูนย์เก้าด้วย เอา เก้ากับแปดแล้วไป <laughs> หรือจะเก้าศูนย์ก็ได้นะครับ ถ้าตามสูตรนี้นะครับเลขเก้าเด่นครับผม ฟันธง มันหมานสผูสุขคนครับสวัสดีครับ